สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาขอรีวิวการติดสติกเกอร์ที่ผนังห้องครัวนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนสีสันให้กับห้องครัวเราใหม่นะครับ ด้วยสติกเกอร์ตัวนี้นะฮะ ด้วยสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ นะฮะโดยที่เราสามารถทำได้ด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องไปเปลี่ยนกระเบื้องใหม่นะฮะไม่ต้องไปจ้างช่างให้เปลืองเงินนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในการจัดเตรียมนะฮะ ก่อนติดสติกเกอร์ก็คือเราต้องมี ไม้บรรทัดหรือตลับเมตรนะฮะเพื่อไว้ตัดสติกเกอร์นะฮะ มีดหรือกรรไกรนะครับ แล้วก็ผ้าสำหรับทำความสะอาดนะฮะ แล้วก็น้ำ เพื่อที่จะผสมกับน้ำยาล้างจานนิดหน่อยนะฮะ ทำความสะอาดนะครับลงแล้วก็ผสมกันลงในกระบอกนี้นะครับสำคัญเลยก็คืออีกอันหนึ่งไม้รีดนะฮะเพื่อที่จะรีดให้สติกเกอร์มันเรียบติดผนังได้ สนิทนะฮะ สำหรับใครที่ไม่มีไม้เรียบไม้รีดนี่นะครับ สามารถใช้บัตร ATM หรือบัตรเครดิตก็ได้นะครับ เพื่อที่จะห่อด้วยใช้ผ้าห่ออย่างนี้ฮะ เพื่อที่จะรีดไล่น้ำไล่อากาศออกนะครับ ก็อุปกรณ์มีแค่นี้เดี๋ยว ก่อนที่จะติดสติกเกอร์นะฮะแน่นอนเลยว่าเราต้องทำความสะอาด พื้นนะฮะให้สะอาดซะก่อนนะครับก่อนที่เราจะติดนะฮะเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับนี่คือส่วนที่เราต้องการจะติดสติกเกอร์นะครับ เป็นอย่างนี้นะฮะ ยาวเลย นะครับ ก่อนที่เราจะติดนะครับเราก็ต้อง เอาสเปรย์นะครับ ฉีด เพื่อที่จะ กำจัดคราบต่างๆนะฮะ ให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมการติดสติกเกอร์นะครับ ประมาณนี้นะฮะ